เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการอัปเดต tier list ตัวละคร PVP นะครับก่อนหน้านี้ทางช่องของผมมีการอัปเดต tier list ตัวละคร PVE เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับ tier list ทั่วไปนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับสำหรับการอัปเดต tier list ประจำเดือนสิงหานะครับวันนี้เราจะมาดูในส่วนของ PVP กันนะครับตัวละครใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ meta PVP คนใหม่ก็คืออิชิดะอูริวนะการมาของเขาเนี่ยคือสะเทือน PVP เป็นอย่างมากนะแล้วก็สองคนที่เหลืออาจจะงงๆหน่อยแบบเฮ้ยมันตัวเก่าไม่ใช่เหรอแล้วก็มันไม่ใช่ตัวออกแบบมา PVP ไม่ใช่เหรอนะอันนี้คือผมมีไอเดียในการเอามาใช้นะครับก็เลยใส่เข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ การจัด tier list PVP เนี่ยมันจะแตกต่างจาก tier list PVE นะเพราะ PVE มันไม่ค่อยขยับสักเท่าไหร่แต่ PVP เนี่ย มาหนึ่งตัวสะเทือนหมดเลย <laughs> อันดับเนี่ย มันจะเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะเลยนะมันจะมีการปรับเปลี่ยนใหม่ทันทีถ้าเกิดตัวละคร meta ตัวใหม่มันมานะครับแล้วมันส่งผลซึ่งแน่นอนมันส่งผลแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวอื่นๆนะผมจะปรับ tier ให้ใหม่นะครับสำหรับบางตัวละครแล้วกันนะครับปกติเราจะเริ่มปรับก่อนแล้วค่อย หยิบ tier ให้ตัวละครใหม่แต่อันนี้ผมขอให้ตัวละครใหม่ก่อนเลยก็คืออิชิดะนะครับแน่นอนอิชิดะอยู่ระดับสูงสุด <laughs> ง่ายๆเลยเหตุผลรองรับที่อยู่สูงสุดหนึ่ง gameplay ดีมากดีแบบโคตรดีเลยใน PVP ตีไกลตีเร็วนะครับตีกว้างนะครับมันทั้งเร็วทั้งไกลมัน ตีแป๊บเดียวครบฮิตอะนะมันตีเร็วมากจริงๆนะครับแล้วก็บวกกับ ability โคตรขี้โกงนะครับ ability โกงๆของเขาเลยนะอย่างแรกคือการ buff ช่วงต้นนะครับไอ opening stack boost อะนะครับอันนั้นนะคือต้นเกมมาสิบวินาทีแรกคุณได้ buff พิเศษนะครับ buff นั้นไม่ถูกลบด้วยและก็ไม่ซ้อนทับกับการ buff ด้วยเช่น เป็นการ buff ติดตัวของอิชิดะนะเริ่มต้นเกมใน PVP ปุ๊บได้ buff ปั๊บแล้วไอตัว buff อื่นๆเนี่ยแบบพวกนักเลอวานนะนักเลอวานสามารถมี skill buff ใช่ไหมแชทแดงยูฮาบัตพวกเนี่ยมันสามารถกด buff ทับอิชิดะได้ทีหนึ่งมันจะไม่ซ้อนทับกัน นะครับมันจะทำให้อิชิดะเนี่ยยิ่งเก่งขึ้นไปอีกอันนี้ก็คือความโกงแล้วหนึ่งนะแล้วก็อย่างที่สองคืออิชิดะ บล็อกการ buff และการ debuff ของศัตรู นะครับไอ้พวกศัตรูที่มีความสามารถ buff debuff เนี่ยเนี่ยนักเลอวานเลนจิฮิเมะนะตัวอื่นที่มีเกี่ยวกับ buff แล้วก็ debuff เนี่ยทุกสีเลยทุกเผ่าด้วยไม่สามารถทำการ buff หรือ debuff ได้นะครับของศัตรูคืออด อันเนี้ยคือมากำจัดตัวแปรนะครับเพราะเมื่อก่อนเราลง PVP กันเนี่ยมันจะมีบางจังหวะที่อีกฝ่าย buff เราไม่ buff เราแพ้เฉยนะทั้งทั้งที่ภาพรวมทีมเราดีกว่าแต่ว่าไปตายเพราะอีกฝ่ายมัน buff แล้วเราไม่ buff อะไรประมาณนี้นะครับตัวแปรตรงนี้จะถูกตัดทิ้งไป นะครับแล้วก็ความโกงของอิชิดะอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนมิลาโรสครับ เจาะทะลุอมตะช่วงท้ายก็คือพูดง่ายๆอยู่ต่อหน้าอิชิดะอมตะทุกรูปแบบไม่ทำงานเขาตีทะลุตายหมดเลยนะเหมือนมิลาโรสเลยอันนี้คือความโกงที่โกงกว่ามิลาโรสอีกคือเป็นความโกงที่โคตรโคตรโกงอ่ะโดยภาพรวมอิชิดะตัวนี้คือเป็นตัวละครที่โกงมากๆนะแรงกว่าชาวบ้านเขาต้นเกมแรงแบบโคตรแรงเลยตีไกลตีเร็วด้วยนะครับสิ่งเดียวที่หยุดอิชิดะได้นะ ประการที่หนึ่งเลยคือตัวเขาเอง นะ <laughs> เออ gameplay เขาเนี่ยบางที เอ ไอ มันหลอนนะของผมว่า เมื่อก่อนนะตอนที่ได้ตัวมาแรกๆเนี่ย ช่วงรีวิวเนี่ยเล่นยังไงก็ดีนะเล่นยังไงก็ไม่โง่แต่พอหลังจบรีวิวเหมือนไม่เอาทรงแล้วอะนะคือแบบกดแต่ skill ผมมาชอบเอาอิชิดะของผมไปชนกับอิชิดะอีกฝ่ายเลยถ้าเกิดผมดูภาพรวมว่าอิชิดะผมเก่งกว่าใช่ไหมเพราะว่ามัน จะได้เก็บให้หมดนะเธอตัวแปรมันน้อยอ่ะมันตัวแปรอย่างเดียวก็คือแค่ เอ ไอ นะหลังๆเนี่ย เอ ไอ ผมหลอนมากคือแบบ กดแต่ skill อ่ะแล้วก็เจออิชิดะเขาตบตายนะอันนั้นนะคือสิ่งที่จะหยุดตัวเขาเอง นะ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของอีกฝ่ายหรือรูปแบบตัวเองนะอีกฝ่ายก็คือเจออิชิดะอีกฝ่ายตีตายหรือเธอแบบตัวเองก็คือแบบกดแต่ skill จนอีกฝ่ายตีตายอ่ะนะมันจะมีหลอนๆแบบนี้เหมือนกันนะครับก็ ไม่แปลกใจที่จะเป็นตัวละครที่เก่งที่สุดใน PVP ณ ปัจจุบันคือเก่งมากจริงๆนะครับณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยในการจัดทีมนะครับก็แนะนำเป็นอิชิดะกับมิลาโรสยืนคู่กันเลยนะครับและอีกตัวหนึ่งก็เน้นเอาไปแก้ทางนะครับซึ่งในส่วนแก้ทางเดี๋ยวเรามาพูดกันนะต่อไปผมขอ ปรับลดระดับตัวละครใน PVP ก่อนนะครับแล้วค่อยไปให้ อ่าเกรดของตัวละครอีกสองคนข้างบนก็คือลิลูกะกับนานานานะครับก่อนอื่นผมปรับไอ้สามคนเนี้ยลงมาเลย ไม่ใช่ทางเลือกแรกแล้วนะนะไอ้ข้างบนเนี่ยคือทางเลือกแรกข้างบนคือแบบทางเลือกแรกจริงๆผมอยากเอาเป็นอิชิดะเนี่ยอยู่ tier สูงกว่ามิลาโรสด้วยแต่กลัวมิลาโรสเหงาก็เลยใส่มาคู่กันแล้วกัน <laughs> เพราะมันยังเป็น The Best อยู่สองสล็อตเนี่ยผมมองว่ามันคือแบบ มันคือที่สุดอะสองสล็อตเนี่ยคือถ้าเกิดมีทั้งคู่แนะนำให้ใส่ทั้งคู่นะครับคือแนะนำจริงๆคือถ้าเกิดมีทั้งคู่เนี่ยแนะนำให้ใส่ไอ้ตัวอื่นเนี่ยใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับผมเลยปรับ tier แบบนี้คือไอ้ข้างบนเนี่ยคือถ้ามีต้องใส่ควรติดและที่เหลือคือตัวละครรองๆลงมานะครับและก็ในส่วนของแชทนะครับผมขอปรับลงมาเช่นกันนะคือก่อนหน้าเนี่ยแชทเราเอามาถึกใช่ป่ะมันทำ damage ไม่ได้เพราะตัวนี้ไม่มีเจาะอมตะเลยทั้งช่วงต้นแล้วก็ช่วงท้ายนะครับเอามาถึกเอามา super buff แต่พอเจออิชิดะเนี่ย เกลื่อนมากใน PVP ตอนนี้นะครับมันเป็น meta คือคุณจะเจอมันเยอะมากๆนะครับ ห้าคนคุณเจอไปแล้ว สามถึงสี่ คนนะครับเผลอๆเจอห้าเลยนะขึ้นอยู่กับลีกที่คุณเล่นถ้าเกิดลีกสูงคุณเจอทุกทีมแน่นะครับแชทเนี่ยปรับลงเลยนะครับเพราะว่า buff ไม่ได้แล้วนะ buff ลำบากมากแล้วนะก็เลยปรับลงมาแล้วกันสำหรับแชทนะผมจำไม่ได้ว่าตัวไหนมันออกก่อนออกหลังนะอันนี้ผมไม่ได้เรียงตามความเก่งนะผมเรียงตามระยะเวลาวันวันกำเนิดนะวันที่มันออกนะครับนะอันนี้คือผมไม่ได้เรียงตามความเก่ง นะครับก็ตีไว้ว่า อยู่ลีกไหน rank ไหนเออ tier ไหนเออเนี่ยพูดเป็นมั่วละ tier ไหนนะครับอยู่ tier ไหนก็แล้วแต่ผมไม่ได้เรียงตามความเก่งนะผมจะเรียงตามวันวางจำหน่ายนะครับและก็ผมขอปรับให้แคนดิส ขึ้นมาด้วย งง หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมปรับแคนดิสขึ้นมานะคือหนึ่งลิงก์ของแคนดิสอะไป PVP ได้เขามี super armor และอย่างที่สองคือตัวเนี้ย เอามาแก้ทางอิชิดะโดยเฉพาะเลยคือเอามาเพื่อแก้ทางอิชิดะ ตัวแคนดิสมีอัตราการหลบหลีก ชตาเลเตอร์อยู่หลบหลีกควินซี่ชตาเลเตอร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันมีโอกาสครึ่งต่อครึ่งที่อิชิดะจะโจมตีไม่โดนเขา นะครับแต่อันเนี้ยในกรณีคือต้อง full ถึกนะไอ้พวกตัวข้างล่างลงไปเนี่ยนะตั้งแต่ตรงเนี้ยลงไปเนี่ย ต้อง full ถึกถ้าเกิดชนอิชิดะได้ตัวพวกนี้เหมือนกันต้อง full ถึกถึงจะชนอิชิดะได้ถ้าไม่ full ร้องอย่างยูฮาบัตผมเนี่ย ห้าทับห้า full ถึกมากๆเจออิชิดะสองทับห้า ตบสามวิตายอ่ะสามสี่วิตายเลย มันต้อง full ถึกจริงๆนะครับบางทีถึกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ต้องเล่นดวงด้วยก็คือแคนดิสเขาจะมีในเรื่องของการหลบหลีกแล้วอาจจะงงว่าเอ้ยแล้วแบบเนี้ยมันจะเอาไปชนะอิชิดะยังไงวะเออแค่หลบอย่างเดียวมันทำ damage ไม่ได้ใช่ครับมันทำ damage ไม่ได้เลย เอามาแค่ ถ่วงอิชิดะยกตัวอย่างเช่นในกรณีที่คุณมีอิชิดะและอีกฝ่ายก็มีอิชิดะนะ คุณก็เอาแคนดิสเนี่ยไปถ่วง รอจนกว่าอิชิดะเราเนี่ยมันจะไปเก็บ พีของอีกฝ่ายจนหมดแล้วค่อยไปตีอิชิดะอะไรประมาณนี้อันนี้คือไอเดียในการเล่นนะครับแรกๆผมก็ไม่ทราบหรอกผมไปเจอเองกับตัวนะผมไปเจอเองกับตัวคือแบบ ตีไม่โดนอ่ะห้าวิตีไม่โดนสักดอกเลยนะตีไม่โดนเลยเออจนผมแพ้จนเขาเอาอิชิดะเขามาตีผมตายอ่ะ คือแบบโคตรเศร้าอ่ะตีแคนดิสไม่โดนเพราะตอนแรกคิดว่าแบบจะไปเก็บหมูเก็บแคนดิสแล้วค่อยไปไล่เก็บตัวอื่นนะจนแบบโอ้โหตายเองนะครับหลบโคตรเก่งแต่พอผมไปใช้เอง ไม่อยากพูดถึง <laughs> นับวิตายได้เลย <laughs> อันนี้ก็เป็นเรื่องของดวงด้วยนะซึ่งผมเอามาใส่ด้วยนะเพราะว่าบางทีมันติดนะครับแต่ว่าตัวผมเองไม่ค่อยติดไม่รู้เป็นอะไรนะอ่ะเดี๋ยวไปดูในส่วนของตัวละครใหม่บ้างนะครับตัวละครไม่ใช่ตัวละครใหม่ดิตัวละครที่ผมเพิ่งจะเอามาให้ติดใน tier list PVP ครั้งนี้นะครับคนแรกลิลูกะเหตุผลง่ายๆหน้าที่เหมือนแคนดิส คือตัวเนี้ยจะอารมณ์เหมือนแคนดิสครับเอามาหลบ อย่างเดียวเอามาหลบเอามา ห่วงอิชิดะแต่ผมให้อยู่ B ทำไมถึงให้อยู่ B ทำไมไม่ถึงให้ A เหมือนแคนดิสเพราะว่าลิงก์ของลิลูกะเนี่ยไม่ใช่ลิงก์ลดความเสียหาย เป็นลิงก์โจมตีปกติซึ่งมันไม่ส่งผลละใน PVP ทำไมถึงไม่ส่งผลคือ PVP ทุกคนมันอมตะหมดณปัจจุบันนะเนี่ยข้างบนเนี่ยอมตะหมดเลยนะครับตัวเขาไม่มีเจาะอมตะเขาไม่ใช่ตัว PVP นะจะ damage แสนล้านอะไรก็ไม่รู้ต้องรอสิบวิซึ่งมันนานเกินนะครับก็คือเอามาหลบเอามาถ่วงเป็นไอเดียในการเล่นเฉยๆบิวถึกยังไงก็ต้องบิวถึกแล้วก็เอามาถ่วงอิชิดะนะครับเอามาถ่วงเอามาคอยแบบ หลบ damage อิชิดะเน้นดวงด้วยนะแล้วก็เน้นถึกไปด้วยอย่าหลบอย่างเดียวนะผมเคยลองละสายหลบอย่างเดียวใส่แต่ลิงก์หลบอย่างเดียวทุกอย่าง เจออิชิดะตีวิเดียวตายเลยเพราะมันไม่ยอมหลบ <laughs> ดวงไม่ดีก็ตายเออบางทีดวงไม่ดีเราก็ตายนะคือแบบมันเน้นดวงเกินผมก็เลยมองว่าใส่ถึกไปด้วยนะกันกันเผื่อบางทีแบบมันไม่หลบนะครับแล้วก็คนสุดท้ายนานานาไอ้เนี่ยผมว่าดีหน่อยผมว่าตัวเนี้ยเป็นตัว ศัตรูธรรมชาติศัตรูโดยธรรมชาติของอิชิดะเลยในเมื่อหลบอย่างเดียวมันเน้นดวงหลบอย่างเดียวแล้วมันไม่ส่งผลเรามาเน้นดวงให้อิชิดะเนี่ยติดสถานะปกติด้วยนะครับตัวนานานาอย่างแรกนะครับ หลบควินซี่ได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะมีอัตราหลบหลีกควินซี่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และที่ตลกก็คือนานานาเนี่ยมีเพิ่มโอกาสให้เผ่าควินซี่ติดสถานะพิวติง่ายขึ้นและสถานะพิวติของนานานาคือ เหน็บชาแบบพัสและนานานามี ability ทำให้ศัตรูติดเหน็บชาเนี่ยติดนานขึ้นอีกห้าวินาทีด้วยก็คือเอามาถ่วงอิชิดะแบบเต็มรูปแบบเลยใครมี full ถึกเนี่ย ผมอยากให้ลองนะเออแบบ full ถึกอ่ะขอให้โดนอิชิดะตีวิสองวิไม่ตายอ่ะนะแล้วไปลุ้นว่ามันหลบนะคือพูดง่ายๆเจออิชิดะตีเนี่ยสักสามทีเนี่ยแล้วคุณไม่ตายแบบโดน damage นะไม่ใช่ไม่ใช่นับหลบนะแบบโดน damage ทีสองทีไม่ตายนะครับแล้วก็ไปลุ้นในการหลบอีกพูดง่ายๆคือ อย่างน้อยๆคุณไม่ตายในสองฮิตแรกและคุณสามารถหลบได้ด้วยนะบางทีมันมีดวงเพราะมันมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการหลบนะครับแล้วก็จังหวะที่หลบอยู่เนี่ย เออตีใส่อิชิดะเนี่ยถ้าอิชิดะมันติดเหน็บชา โคตรได้เปรียบนะตัวนานานามี super armor ไม่ต้องกลัวว่าเขาโดนตีแล้วเขาจะชะงักให้เขาตีสวนไปนะครับคือไอตัวพวกเนี้ย ลิลูกะแคนดิสนานานาเนี่ยเอามาเคาน์เตอร์อิชิดะโดยเฉพาะ เออ เพื่อนๆอาจจะงงว่าเฮ้ยแค่เอามาเคาน์เตอร์อิชิดะทำไมถึงต้องให้ tier มันด้วยนะมันมีส่งผลแค่นี้คือตอนเนี้ย การกันอิชิดะผมมองว่าเป็นเรื่องที่ สำคัญมากๆใน PvP นะเพียงแค่คุณกันอิชิดะได้และอิชิดะคุณรอดอัตราชนะคุณ แทบจะ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วอะนะถ้าเกิดอิชิดะอีกฝ่ายหายก่อนที่อิชิดะคุณจะหายอะอัตราการชนะของคุณคือมันสูงมากแล้ววัดกันที่อิชิดะใครเดี้ยงออกกันก่อนกันนะครับผมก็เลยมีไอเดียเอานานานามาใส่นะแต่ผมยังไม่เคยเจอคนใช้นะอันนี้คือผม จินตนาการเองนะเพราะว่าผมเห็นไอเดียจากพวกแคนดิสเนี่ยคือแคนดิสเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งคือเขาถึกเขามีลิงก์ถึกแต่ว่านานานากับลิลูกะไม่มีลิงก์ถึกทั้งคู่ นะครับแล้วก็ข้อควรระวังอีกอย่างหนึ่งคือ ไอ้สองคนเนี่ยนะสามคนเลยแคนดิสนานานาแล้วก็ลิลูกะเนี่ยเขาก็เป็นตัวละครตีกิว เขาเป็นตัวละครออกแบบเพื่อตีกิวโดยเฉพาะถ้าคุณมีคัมภีร์ห้าทับห้า และคุณจะปั้น defense นะปั้น def แต่ว่าการตีกิวของคุณมันก็จะ drop ลงเออ คุณต้องเลือกสักทางว่าคุณจะเอาไปตีกิวหรือเอาไป PvP นะครับแต่อันนี้เป็น tier list PvP อ่ะเผื่อคนแบบ ตีกิวแล้วโหดจนไม่ใช้ตัวละครตีปกติแล้วอ่ะก็อาจจะเอามาเล่นแบบนี้ได้นะผมเชื่อว่านานานาเนี่ยถ้า full ถึกนะ น่าจะเป็นตัวที่รับมืออิชิดะได้ดีที่สุดณตอนนี้นะครับไอ้นี้ในมุมมองของผมนะเพราะว่ามันมีสถานะพัดทำให้ควินซี่ชเลเตอร์ติดง่ายขึ้นอิชิดะกับเจ้านักเลวานติดง่ายนะแล้วก็ตีมีโอกาสตีไม่โดนนานาด้วยถ้ามัน full ถึกเนี่ยมันโดน damage ทนไหวนะครับไอ้นี้คือนับตอนโดน damage นะแบบยืนไหวนะยืนไหวพอประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ไปลุ้นให้มันหลบหลีกเพื่อยืดระยะเวลาในการยืนของมันต่อนะครับแล้วก็ไปลุ้นให้อีกฝ่ายติดช็อตซึ่งผมมองว่าไม่น่ายากเพราะว่ามันมีเพิ่มโอกาสทำให้ศัตรูติดช็อตได้นะครับอันนี้ก็ต้องไปรอลุ้นกัน ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการอัปเดต tier list ตัวละคร PvP ในครั้งนี้นะครับตามที่บอกนะว่า tier ที่ผมให้เนี่ยข้างบนคือมีให้ใช้นะมันคือ best นะครับมันคือ the best เลยนะข้างบนคือสุดยอดสุดนะครับมีให้ใช้ยืนคู่กันเลยสองคนนี้ส่วนสล็อตที่สามขึ้นอยู่กับตามสถานการณ์นะตัวละครรองลงมาตรงเนี้ยผมมองว่ามันใช้ได้ในหลากหลายสถานการณ์คิดไม่ออกจะใส่ใครไปก็ได้ห้าคนนี้นะครับก็จะใส่เป็นนักเลอวานก็ได้เผื่อในกรณีเราไม่เจออิชิดะนะก็ได้เอาไปช่วยบงช่วย buff ได้นะครับหรือเพื่อนๆมีคัมภีร์ตัวไหนเยอะสุดมันถึกสุดก็เอาไปใช้นะเพราะว่าใน ไอเดียในการเล่น PvP ของผมตอนเนี้ยผมมองว่าตัวอื่นทำถึกปะอิชิดะไม่ต้องถึกก็ได้นะเน้นมี damage เอาไว้ปิดเกมนะครับคืออิชิดะห้ามตายอ่ะตัวอื่นตายได้ตัวอื่นยื้ออ่ะเอาไปยื้อนะเออเอาไปยื้ออีกฝ่ายแล้วก็ให้อิชิดะเราเก็บอะไรประมาณนี้นะครับก็แนะนำสองสล็อตนี้ที่สุดแล้วที่เหลือก็ตามสถานการณ์นะครับส่วนตัวละครใหม่ๆที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่ตัวละครตรงโจทย์ PvP ตามที่บอกเขาเป็นตัวละครตีกิวทั้งคู่นะครับแต่ มันเอามาถ่วงอิชิดะได้ผมก็เลยให้เกรดค่อนข้างสูงนะผมมองว่ามันน่าใช้กับตัวพวกเนี้ยเพราะตัวพวกเนี้ยคุณบิ้วถึกมานะ นับวิตายได้อะ <laughs> นับวิตายได้เพราะผมลองกับยูฮาบัตผมแล้วว่าสี่วิเท่านั้นนะสามสี่วิหายเลยอะเจอสองทับห้าอิชิดะมันแรงแรงขนาดนั้นแหละนะจนแบบไปไปไปลุ้นหลบแล้วกันนะซึ่ง ไอการหลบเนี่ยเพื่อนๆที่ไปจัดตามเนี่ยนะครับบางคนใช้รู้สึกแบบไม่ work ผมต้องบอกแบบนี้ก่อนว่ามันอยู่กับดวงด้วยนะในการหลบนะครับมันอยู่กับดวงด้วยในการหลบนะถ้าเกิดคุณถึกไม่พอเนี่ยแล้วมันไม่หลบเนี่ยคุณตายแต่ถ้าเกิดมันหลบได้ก็ดีนะครับคือมันเน้นกับดวงด้วยคืออย่างผมนะประสบการณ์ตรงที่ผมไปเล่นมาเนี่ย ผมเล่นกับอีกฝ่ายอีกฝ่ายหลบได้หลบดีแต่ใช้เองแม่งไม่หลบเลย แคนดิสเนี่ยผมเสียเวลาไปบิ้วตัวละครเนี่ยห้านาทีสิบนาทีเล่นจริงอ่ะวิแรกเปิดมาถึงมันตายเลย <laughs> อุตส่าห์ใส่ของหลบอย่างเยอะเลยนะอันนั้นผมไปแบบปูหลบแบบโคตรหลบเลยใส่ลิงก์หลบสามอันด้วยซึ่งไม่ดีเลยใส่หลบสามอันนะมันบางเกินมันโดนยิงดอกเดียวตายนะแล้วไม่ไม่หลบเลยคือโคตรงงเลยนะแล้วแบบ ผม test มาหลายเกมมากอะหลบเยอะสุดสำหรับผมก็คือสี่วินะที่มันเคยหลบให้ผมเห็นนะสี่ถึงห้าวินะครับแต่ ตาเดียวนะที่เหลือก็คือแบบโอ้โหดวงสวยมากนะ ก็ไปลุ้นเอาแล้วกันคือผมตลกตรงที่ผมเจออีกฝ่ายคนที่มีหลบอ่ะผมลองไป test อ่ะสามรอบอีกฝ่ายก็หลบแบบ หลบแบบ dramatic สามรอบเลยนะแต่ของผมนี่คือไปเล่นเองมันแทบไม่หลบเลยนะก็ไป ลุ้นดวงเอานะอันนี้เป็นไอเดียเฉยนะครับเพราะนานานาเนี่ยผมมองว่ามันเหมือนศัตรูโดยธรรมชาติของอิชิดะถ้าเกิดมันโต้ตอบได้นะถ้าเกิดมันไม่ตายนะถ้าเกิดมันหลบได้แล้วมันทำอิชิดะติดช็อตได้คือแบบโอ้โห คุณยิ้มหวานนะอิชิดะคุณได้แบบตีฟรีแน่นอนเพราะว่าอิชิดะอีกฝ่ายโดนผนึกระยะเวลา เจ็ดแปด วิผมว่ายังไงก็จัดการอิชิดะอีกฝ่ายได้นะถ้าเกิดอิชิดะเราตีใส่เขาอะนะครับคือมันเพิ่มโอกาสค่อนข้างสูงเลยนะครับก็เลย เอามาเป็นไอเดียเฉยนะคือเอาไว้ชนอิชิดะกับนักเลวานนะสองคนนั้นได้ถ้าไปชนตัวอื่นเนี่ยไม่ไม่ work แล้ว นะ <laughs> ครับต้องชนแบบพวกอิชิดะนักเลวานชนควินซี่เจ้าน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 ะครับก็ขึ้นอยู่กับการจัดทีมของเพื่อนๆนะครับตามที่บอกสองคนนี้ยืนพื้นและที่เหลือก็เป็นไอเดียแบบแล้วแต่เลยเอาไปชนะทางนะถ้าเกิดไม่อยากไปลุ้นหลบก็เน้นตัวข้างบนนะเออไปทำคัมภีร์เยอะๆซึ่งผมลองละนะของผมไม่มีห้าทับห้าหรอกโอริฮิเมะผมสี่ทับห้าก็ สองสามวิเจอด่าเขายิง <laughs> ยิงหายเลยนะเจอแบบหนึ่งทับห้ายิงหายอ่ะแบบโอ้โหทำไมมันจะแรงอะไรขนาดนั้นนะเพราะอิชิดะมันได้ buff ตอนต้นเกมด้วยมันก็เลยแรงขนาดนั้นแหละนะครับผมเลยมองว่าถึกอย่างเดียวอ่ะกันดะไม่อยู่นะครับไม่ก็แบบไปวัดกันเลยดะคุณกับดะเขาใครเหนือกว่าแค่นั้นนะเอาแบบไปชนกันแต่ว่ามันจะมีปัจจัยอื่นก็คือ เอ ไอ ด้วยนะหลังๆ เอ ไอ ทีมผมมัน มันแย่เหลือเกิน <laughs> กดแต่ skill นะผมก็เลยหาวิธีอื่นๆมาสู้นะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะถ้าเกิดชอบก็ฝากกันไปด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในนำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยนะใครที่ยังไม่กดติดตามก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะสนับสนุนช่องผมแบบมีค่าใช้จ่ายแบบรายเดือนนะครับเริ่มต้นเพียงละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอใหม่วันหน้าวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ